เปยๆว่าประหยัดไปหลายแสนนะครับ สวัสดีครับที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองท่านใดหาอยู่สามารถมาดูที่ร้านได้นะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนพุทธมณฑลสาย 2 บางแคกรุงเทพสามารถดูราคารายละเอียดตารางผ่อนได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า bigbike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ถ้าจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ เบื้องต้นร้านเรามี Facebook ด้วยนะครับ Facebook ค้นหาคำว่าดีเจริญยนต์เป็นภาษาไทย แล้วก็เจ้า YouTube Channel DBigbike นะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของทางร้านดีเจริญยนต์นะครับ ฝากเข้าไปไลค์ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับ ก็รถร้านเรานะครับ มีเกือบทุกค่ายเกือบทุกยี่ห้อ ถ้าได้หาอยู่ลองมาดูได้นะครับ ร้านเรา มือสองสภาพดีนะครับ วันนี้มีรถมานำเสนอใหม่นะครับ คือเจ้าคันนี้ครับ Ducati XDiavel S นะครับ Ducati XDiavel เนี่ยมีมาตัวนี้เป็นซีรีส์ถัดออกมาจากเจ้าตัว Ducati XDiavel นะครับ แต่ในรหัสเนี่ยเขาจะใช้ชื่อคำว่า xdiavel นะครับ X คำว่า Diavel เนี่ยน่าจะผันมาจากภาษาอิตาลีนะครับคำว่า Diavolo ซึ่ง จะอ่านผันไปผันมาเป็นคำว่า Diavel นะครับ อันนี้ในความเห็นส่วนตัวผมนะ ก็เจ้าตัวรถนะครับ ถามว่าข้อแตกต่างจาก xdiavel กับเจ้าตัว Diavel ตัวเก่าถามว่ามันต่างกันยังไง เจ้าตัว xdiavel เนี่ยอย่างที่บอกรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเอาว่าเปลี่ยนกันทั้งคัน ผมว่าสิ่งที่มีคล้ายคลึงกับเจ้า Diavel ตัวเก่ามีอยู่อย่างเดียวคือเรื่องของขนาดยางหลังนะครับที่เป็นเบอร์ 240 นอกนั้นเอาว่าอะไหล่คนละตัวกันหมด คนละคันกันเลยอะคนละท่านั่งและคนละสไตล์หมด ซึ่งเดี๋ยวผมมาไล่ฟังทีละจุดแล้วกันนะครับว่ายังไง พูดถึงดีไซน์ภายนอกนะครับ บอกเลยว่าดีไซน์ภายนอกของ xdiavel เนี่ยผมเห็นครั้งแรกที่มันเปิดตัวนะ เป็นภาพนิ่งบอกเลยว่าโอ้โห โฉมมันนี่สวยจริงๆ มันฉีก แบบเฉียบจริงๆ ขอใช้คำนี้เลยว่า มันสวยมากเลยนะ ซึ่งสไตล์รถเนี่ยบอกว่าได้เลยว่าออกแบบมาได้แบบเจ็บจริง ๆ เลยนะครับ หลาย ๆ อย่าง ตัวรถเนี่ยณแต่ก่อนที่เป็น Diavel เนี่ย เขาจะใช้คำว่ามันเป็นรถ Sport Naked นะครับ แต่เจ้าตัว xdiavel เนี่ย เป็น Sport Cruiser แทน ซึ่งด้วยท่านั่งเนี่ยถ้าจะสังเกตถ้าเป็น Naked ธรรมดาเนี่ยตำแหน่งวางพักเท้าเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งตั้งขาตรงลงมาตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับแต่เจ้า xdiavel เนี่ยขามันจะเหยียดไปข้างหน้า ซึ่งเอาว่าท่านั่งมันคือ Chopper Cruiser แล้วแหละ ซึ่งบอกได้เลยว่าฉีกจากคำว่าดูคติไปเยอะเลยนะครับดูคติปกติจะไม่มี cruiser นะครับเจ้าตัวนี้แหละเป็น cruiser ของดูคติเลย ดูคติเนี่ยสไตล์รถรุ่นใหม่ๆหรือรถรุ่นพรีเมียมของดูคติถ้าจะสังเกตเห็นไหมครับ การออกแบบเฟรมของเขาจะทำออกมาได้เล็กนิดเดียวนะครับ นี่คือขนาดเฟรมหรือแชสซีนะครับของเจ้า xdiavel นะซึ่งมันจะเล็กมาก แล้วสังเกตเห็นไหมครับ กลายเป็นว่าหัวใจส่วนใหญ่ที่ยึดอะไหล่เข้าหาด้วยกันคือเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งเอาว่าเห็นไหมครับโครงมันเป็นโครงอันเล็กๆข้างบนแล้วก็ยึดเข้ากับหัวเครื่องด้านบนนะครับแล้วก็ swing arm หลัง arm เดี่ยวหลังเนี่ยยึดเข้ากับหางเครื่องด้านท้ายนะครับแล้วก็เจ้า subframe เนี่ยก็ยึดเข้ากับด้านท้ายเพื่อเป็นตำแหน่งคนนั่งนะครับ ซึ่งเอาว่าอะไหล่ทุกตัวเนี่ยมันจะยึดเข้ากับเครื่องยนต์หมดสไตล์เดียวกับเจ้า Ducati Panigale นะครับหรือพวก Monster 821 หรือ Monster 1200 นะครับโอเคแล้วก็พูดถึงส่วนสูงนะครับในตัวเนี้ยจะคล้ายๆกับเจ้าตัว Ducati Diavel นะครับอารมณ์จะอารมณ์เดียวกันซึ่งดูขนาดเนี่ยมันขนาดดูและใหญ่นะ น้ำหนักเนี่ยถ้าเอาว่าไปชั่งกิโลรวมของเหลวทุกอย่างหนักต้อง250โลเนี่ย แต่เพียงแต่ด้วยความที่เอ้ยมือใหม่จะกลัวว่าเฮ้ยคันใหญ่งี้แล้วมือใหม่เราจะขี่ได้ไหม รถมันทำ balance ออกมาได้ดีนะครับซึ่งสไตล์เดียวกับเจ้า Ducati Diavel รุ่นที่มันออกมาก่อนหน้านี้เลยแหละ ซึ่งถามว่าจุดหนึ่งที่ทำให้คนชอบใจคือเรื่องของเบาะครับตำแหน่งเบาะความสูงของเบาะจะไม่สูงมากนะครับซึ่งบอกได้เลยไซส์เอเชียเรา ชอบใจเลยแหละเพราะว่าเวลาเราขึ้นไปนั่งคร่อมเนี่ยขามันจะถึงพื้นเลยนะครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนักอ่ะการวาง balance ทำมาได้ดีมากซึ่งอย่างที่ผมได้แจ้งไปเดี๋ยวผมนั่งคร่อมให้ดูนะครับแล้วตั้งรถขึ้นมาให้ดู อันนี้มือนะครับ มือผมข้างหนึ่งถือกล้องนะอีกข้างหนึ่งอยู่นี่สามารถตั้งรถตรงขึ้นมาได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มือนี่ เห็นไหมครับซึ่งน้ำหนักเนี่ยมันทำได้ดีเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือส้นเท้าเราเนี่ย ถึงพื้นเลยนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าในคนที่ส่วนสูงไม่มากอย่างตัวผมเองสูง168ขับสบายเลยนะครับ แต่จะจุดตินิดนึง โดยส่งความที่ว่ามันเป็นขาอารมณ์ขาเหยียดไปข้างหน้านะครับทำให้ในคนที่ส่วนสูงเอาว่าถ้าเท่าผมอะ ขาจะพอดีเลย แต่ถามว่าถ้าส่วนสูงไม่มากหรือว่าเตี้ยกว่าผมเนี่ย อาจจะขาไม่ถึงคันเกียร์คันเบรกนะครับ ซึ่งเป็นจุดตินิดนึงถ้าว่า ในคนที่ส่วนสูงไม่เอาว่าขาเรามั่นคงถึงพื้นแต่เพียงแต่ ขามันจะเอี้ยวไปข้างหน้าไม่ถึง ตัวลบโดยรวมนะครับ ชุดแต่งคันนี้ที่เห็นเนี่ยรอบคันน่ะได้ชุดแต่ง Lorenzan รอบคันเลยนะครับ คือว่าตัวรถเนี่ยนอกจากสเปคธรรมดาที่เป็นตัว S ขึ้นมาแล้วมีการอัปเกรดในเรื่องชุดแต่ง Lorenzan ที่เราเห็นเนี่ย Lorenzan จะเห็นบ่อยๆในชุดแต่งที่เขาชอบทำสำนักของพวกรถ cruiser นะครับอย่างพวก Harley Davidson นะครับอย่างตัวเนี้ย Lorenzan ได้จับมือกับทาง Ducati Performance ได้ออกแบบชุดแต่งรอบคันนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยมีเรื่องของอุดเฟรมนะครับเห็นไหมจะมีทั้งโลโก้ Ducati Performance และ Lorenzan นะครับฝากระปุกน้ำมันเบรกนะครับฝาเติมน้ำมันเครื่อง แล้วก็ทางแผงหม้อน้ำด้านข้างเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของเป็นคาร์บอนนะครับซึ่งโดยปกติมันจะเป็นสีแบบเป็นอลูมิเนียม brush นะครับ แล้วก็พวกฝาครอบปั๊มเบรกทั่วไปนี่คือจะเป็นของแต่งหมด ในฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นอารมณ์เดียวกันพวก subframe พวกฝาปิดตัวหมุนข้อเหวี่ยง ไอ้เจ้านี้ก็จะเป็น Roland Sands Design รวมถึงเจ้าตัว ไอ้ตัวฝาสายพานด้านหลังด้วยนะครับ ซึ่ง เอาว่าชุดแต่งนี้เพิ่มอีกน่าจะประมาณ 40,000 กว่าบาท 50,000 เลยนะ เบิกศูนย์นะครับ แล้วก็พูดกันถึงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์รหัสเดียวที่อยู่กับเจ้าตัว Multistrada 1,200ที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับ จุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้คือได้ของ ระบบวาล์วแปรผันนะครับ ระบบวาล์วแปรผันเอาว่าดูคาติเนี่ยเครื่องยนต์รุ่นนี้ที่อยู่ใน Multistrada เป็นเครื่องยนต์รุ่นแรกของ Ducati เลยนะครับ ที่ใส่ระบบ Desmodromic Variable Timing นะครับ ซึ่งเป็นระบบวาล์วแปรผันของ Ducati ซึ่งการตอบสนองเครื่องยนต์เนี่ยบอกได้เลยมาตั้งแต่ต้นจดปลายเลยนะครับ รอบตันยัน redline เลยเอาว่ากำลังนี่มาแบบต่อเนื่องแล้วมาด้วย smooth ด้วยนะ ถ้าท่านใดเคยขี่พวก Multistrada อยู่จะรู้ว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้ทำออกมาได้กำลังดีและเครื่องยนต์ smooth มากๆเลย จะไม่ค่อยเหมือนสไตล์พวกรถ Ducati ทั่วไปนะครับ ที่จะออกแนวแบบดิบๆหน่อย ตัวนี้บอกเลยว่าชอบเลยแหละ อีกจุดหนึ่งนะครับ เรื่องของระบบคลัตช์ ตัวนี้ได้ระบบที่เป็น slipper clutch นะครับ แล้วก็ตัวดันคลัตช์เป็นระบบไฮดรอลิก อีกจุดหนึ่งที่มีการเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ Ducati เลย คือโดยปกติถ้าสังเกตเนี่ย Ducati จะเป็นขับด้วยโซ่นะครับ ไม่ว่าจะรุ่นใด ๆ ก็ตาม แต่เจ้าคันนี้ ขับด้วยสายพานครับ ซึ่งข้อดีของการขับล้อหลังด้วยสายพานเนี่ย มันจะได้เรื่องการบำรุงรักษาที่ง่ายนะ โดยปกติถ้าเกิดคนใช้รถโซ่อยู่จะทราบดี ต้องคอยมานั่งล้าง คอยมานั่งเช็ด คอยมานั่งฉีดโซ่นะครับ แล้วก็คือเอาว่ามันก็จะเหนียวเหนอะหนะแล้วก็มานั่งเช็ดบางทีน้ำยาฉีดโซ่ กระเด็นไปโดนล้อต้องมานั่งขัดอีก ซึ่งตัวสายพานนี่ตัดปัญหาพวกนี้ทิ้งไปได้เลย บอกได้เลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของ Ducati เลยนะครับ แล้วก็พูดถึงข้อแตกต่างนะครับใน xdiavel S นี่คือตัวท็อปนะครับของซีรีส์ xdiavel นะครับ เขาไอตัว S เนี่ยข้อแตกต่างจุดแรกเลยนะครับ ที่เห็นเตะตาเลยคือเรื่องของเบรก เบรกน่าจะเป็นปั๊ม M50 นะ ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าคนที่เคยได้ใช้เจ้าเคยได้ลองกำเบรกไอ้เจ้า M50 แล้วก็ขับขี่จะรู้นะครับ โดยปกติเบรกทั่วไปมันจะแบบจึกๆหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้อารมณ์เบรกทีมันจะแบบเหมือนดูดลงพื้นนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าความมั่นใจนี่เพิ่มได้พอสมควรเลย อีกจุดหนึ่งที่เห็นเตะตาเลยคือเรื่องของท่อนะครับ ท่อนี่ก็คือมาพร้อมกับท่อ Termignoni เป็น slip-on นะครับ มันมาพร้อมกับแฟตกล่องนะครับ กล่องเนี่ยแฟตเป็น ECU mapping เพื่อเข้ากับเจ้าตัวท่อชุด slip-on ตัวนี้ด้วยนะครับ ชุดแม็กลายนี้จะมีเฉพาะใน xdiavel S เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัว xdiavel ธรรมดาจะเป็นลายอีกลายหนึ่งนะครับ ซึ่งดูแล้วมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอะ พูดถึง option บอกได้เลยว่า นอกจากดีไซน์ที่เตะตาและเฉียบคมแล้ว พอมานั่งศึกษาเรื่อง option นะบอกเฮ้ย รถเอาว่าในรุ่นในโลกเนี่ย option ที่มีอยู่ในมอเตอร์ไซค์คันนี้มีเกือบหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาไล่ให้ฟังว่าอะไร พื้นฐานทั่วไปนะครับ traction control เอาว่า Ducati traction control อาจจะไม่ได้แปลกอะไร มีปกติอยู่แล้วครับ เหมือนเวลาลูกค้าบางทีมือใหม่ตกใจไปเผลอบิดคันเร่งแรงไปล้อเกิดอาการสลิป ตัวนี้ Ducati traction control จะเป็นการควบคุมนะครับ อีกจุดหนึ่ง Cornering ABS นะครับ ซึ่งในตัวนี้บอกได้เลย ระบบการทำงานของมันนี่เทพมากๆเลยนะครับ โดยปกติเนี่ยระบบ ABS เนี่ยมันจะเป็นถ้าส่วนใหญ่นึกภาพไหมครับคำว่า cornering corner มาครับมาจากคำว่ามุมนะครับ โดยปกติการเหยียบเบรกการกำเบรกกระทันหันเนี่ยสมมติในกรณีเราขับอยู่ เรามีอะไรมาตัดหน้า เรากำเบรก ABS ทำงานคือมันจะกันล้อล็อกเพื่อไม่ให้เราส่ายนะครับ แต่ในระบบรถ ABS ปกติเนี่ยถ้าเราขี่เข้าโค้งเอาว่าขึ้นเขาอะเทโค้งมาเลย ปรากฏว่าปลายโค้งเราไม่เห็นแล้วปรากฏไปถึงปุ๊บอ้าวมีอะไรมาตัดหน้าพอดีมีขอนไม้หรือมีอะไรมาตัดหน้า สิ่งที่เราเวลาเราตกใจกำเบรกต่อให้เป็นระบบเบรก ABS ธรรมดา ยังไงก็ต้องมีสลิปมีสไลด์กันบ้างนะครับ แต่ถามว่าไอ้เจ้าตัว Cornering ABS ในดูคาติเนี่ย ระบบมันคือเราเทโค้งมาปุ๊บเราตกใจเรากำเบรก ระบบมันจะทำงานร่วมกับ traction control นะครับ ซึ่งถ้าเกิดลองไปดูในคลิปที่เขาโปรโมทเนี่ย คือว่าดูคาติเนี่ยที่ตัวเนี้ยระบบนี้มันจะมีอยู่ใน Multistrada แล้วล่ะ เราเทโค้งมาเลยนะครับ เรากำเบรก ตกใจปุ๊บระบบล้อเนี่ยมันจะโอเคมัน anti ล้อล็อกแล้วแหละ แต่มันจะมีการถอนคันเร่งด้วยในกรณีที่เราตกใจนะครับทำให้รถมันจะตั้งตรงขึ้นมาเองเลย ซึ่งบอกได้เลยว่าเอาว่าคนที่ใช้ในเขาวิ่งทางโค้งหรือว่ามีการขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยต้องมีชอบใจในระบบเบรกตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวระบบเบรกเนี่ยมันจะไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนมันจะเป็นปรับความ sensitive 8ระดับเหมือนไอตัว traction control นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นปรับ 3 ระดับแทน ซึ่งมันจะเป็นโหมดอ่ะ มันจะไม่เป็นระดับเป็นโหมดคือ expert sport แล้วก็ safe and stable นะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ option ที่มีอยู่ในตัว S นะครับ คือระบบ Ducati Power Launch นะครับ ไอ้เจ้า Power Launch เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Launch Control ของรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นนะครับ คือถ้าท่านใดนึกภาพ Launch Control ไม่ออกนะ ถ้าท่านใดเคยดู MotoGP นะครับ เห็นไหมครับ จังหวะที่เขาออกตัวเนี่ย รอบเขาจะลากไป redline ป๊อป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 ให้รอบตัด แล้วพอมันไฟเขาให้นับ 3 2 1 เนี่ย จังหวะที่ศูนย์เขาจะกระโดดออกมาเลย ซึ่งเอาง่ายๆก็คือเหมือนอารมณ์ว่าเราลาก redline รอเลยนะครับ แล้วเรากระโดดคลัตช์ปล่อยออกไปเลย ซึ่งในระบบรถที่ไม่มีระบบ power launch control นะครับ มันจะเป็นอารมณ์แบบหน้ายกแหละ แล้วถ้าเราเปิด traction control อีกนะ พอหน้ายกปุ๊บล้อมันตัดจับได้ว่าล้อยกปุ๊บ มันหน้าทิ่มต่อเลยเพราะเครื่องยนต์มันจะตัดนะครับ แต่เจ้าตัว power launch control เนี่ย มันจะเป็นอารมณ์แบบ ล็อกออกตัวในช่วงรอบที่ดีที่สุดนะครับ ตัวระบบกล่อง ECU มันจะล็อกรอบไว้ให้เราออกตัวโดยที่ล้อไม่สลิปทิ้งหรือว่าหน้ายกนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ระบบนี้มันเป็นระบบในเทคโนโลยีของสนามแข่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแข่ง drag หรือ circuit นะ คือว่าเป็นการช่วยในการออกตัวให้ได้รอบที่ดีที่สุด อีกตัวหนึ่งที่เจ้าชอบใจกันเลยในระบบของเจ้าตัว รถ cruiser ที่ต้องมีนะครับ คือระบบ Cruise Control สมมุติเราขับขับอยู่ใช่ไหมครับ วิ่งความเร็วประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเราก็ เปิด Cruise Control ลิ้นปีกผีเสื้อมันจะล็อกความเร็วอยู่ที่100ไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องบิดปลอกแฮนด์นะครับ ถามว่าอ้าว Cruise Control นี่เอาไว้สำหรับเราขี่มานานๆแล้วเราให้มันขับเองแล้วเราไม่ต้องนั่งกอดอกหรอไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังคงต้องประคองอยู่นะ เพียงแต่ไม่ต้องบิดมือเราไม่ต้องบิดปลอกแฮนด์ช่วยนะครับ ซึ่งระบบมันจะล็อกลิ้นไว้เลย โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังเลยแล้วกัน เจ้าตัวรถนะครับ กุญแจเป็นกุญแจ immobilizer เหมือนรุ่นใหม่ๆ เหมือนเจ้าตัว Multi นะครับ เอาว่ามันจะดูเพียวลงกว่าเจ้าตัว Ducati ทั่วไปนะครับ มันจะเป็น keyless นะครับ กดสตาร์ทนะครับ ท่อ Termi Exhaust Termignoni ตัวนี้ทำได้ผมว่าเสียงเพราะเลยนะ ขนาดมันยังมีตัว silencer อยู่นะ ผมว่าท่อเสียงนะ ตอนนี้กำลังดีนะครับ ไม่ดังมากไม่หนวกหู แล้วก็ถือว่าไม่เงียบมากเหมือนท่อเดิมนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟังแล้วกัน เสียงนี่มันเพราะจริงๆ วิ่งบนท้องถนนนี้เพราะอย่างเลยนะ เมื่อกี้ผมลองมีโอกาสได้ไปลองขี่ดูบอกเลยว่าเพราะนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดถึงเรื่องหน้าปัดนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องแล้วกัน ที่เห็นกันอยู่ที่หน้าปัดเนี่ย ตัวนี้จะต่างกับเจ้าตัว Diavel รุ่นเก่านะครับ ซึ่งตัว Diavel รุ่นเก่าเนี่ย มันจะมีหน้าปัดอยู่เป็น 2 ชั้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยเอาว่าสไตล์ cruiser แหละ ไม่ต้องมีอะไรมาก อันเล็กๆ โดยปกติ cruiser ที่เป็น custom เนี่ย เอาแค่มีเข็มบอกความเร็วแค่นั้นหรือว่าบอกไฟเกียร์ว่างแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ แต่เจ้าตัวนี้คอนเซปต์คล้ายๆกันไม่ได้มีอะไรมาก ในณตัวหน้าปัดเนี่ยแผง control มันจะเป็นเหมือนรุ่นใหม่แล้วครับ เหมือนเจ้า Multistrada รุ่นใหม่ละ จะไม่เหมือนในช่วงยุคก่อนหน้านี้นะครับ เอาว่าผมใช้เวลาปรับตัวสักพักหนึ่งแล้วนะ หน้าปัดเนี่ย อันนี้อย่างที่บอกเป็นจอ LCD สีนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสีใสชัดเจนเลย ที่เห็นเนี่ยตรงนี้มันเป็นส่วนของวัดรอบนะครับ คือจริงๆมันปรับได้นะมันมีโหมดเรื่องปรับการแสดงผลได้นะแต่อันนี้ว่านี่ผมตั้งอยู่ที่ full คือว่าโชว์มันทุกอย่างอ่ะ อันนี้คือวัดรอบนะครับ ไอตัว oil ที่เห็นขึ้นเนี่ยมันเป็นตัวเตือนว่าต้องเข้าไปสวิต1,000 โลนะครับพอดียังไม่ได้เข้าไป แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นโชว์เรื่อง side stand นะครับหรือขาตั้งว่าเราลงอยู่ถ้าตบขึ้นมันก็จะดับไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเรื่องของโหมดนะครับมีโหมดบอกว่าอะไรไงตัวนี้เป็นความเร็วมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับนี่เกียร์ว่างอยู่ แล้วก็อันนี้คือ total วิ่งทั้งหมดอันนี้คืออัตราการกินน้ำมันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นส่วนของไอตัวระดับเกจ์น้ำมันนะครับแล้วก็นาฬิกา มาพูดถึงโหมดโดยปกติรถเนี่ยเอาว่าดูคาติยุคใหม่ๆอ่ะ มันจะมีโหมดให้เล่นอยู่แล้วล่ะโหมดก็คือปรับตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีโหมดเนี่ยตอนนี้ปรับอยู่ที่สปอร์ตนะครับเนี่ยสปอร์ตเนี่ยมันจะเนี่ยมีสปอร์ตมี touring มี urban นะครับเอาว่าเหมือนรถพวก821ในรถยุคหลังๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเข้าไปดูในฟังก์ชันลึกๆแล้วกัน ฟังก์ชันลึกๆนะครับกดปุ๊บ อันนี้คือเข้าเรื่องฟังก์ชันลึกๆแล้วนะครับถ้าอันแรกนี่เป็นเรื่องของการ ตั้งค่านะครับในโหมดต่างๆอย่างสปอร์ตเมื่อกี้เราสามารถตั้งใน detail ได้อีกนะว่าเอา sport engine เนี่ยอยู่ในระดับไหน High Medium หรือ Low นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็สามารถปรับไอ้เจ้าตัว DTC นะครับมันจะมีความ sensitive อยู่ 8 ระดับ แล้วก็ ABS สามารถตั้งได้ 3 ระดับนะครับอย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้แล้วก็เนี่ยใน Touring เนี่ย Urban สามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้ทั่วไปแล้วก็ใน Info Mode ใน Info นี่คือการโชว์แสดงผลนะครับอย่างเมื่อกี้ผมตั้งมาอยู่ที่ Full นะ เดี๋ยวผมตั้งเป็นแบบ track ให้ดูแล้วกัน เนี่ยตั้งเป็นแบบว่าเราจะใช้ในสนามนะเอาโชว์เข้าที่ว่าในสนามต้องการก็พอเห็นไหมครับหน้าปัดเนี่ยมันจะปรับเป็นอีกแบบหนึ่ง คล้ายๆกับเจ้าพวก Panigale 1199นะครับเนี่ยมันก็จะโชว์แบบเอาเท่าที่จำเป็นอะเอาง่ายๆนะครับ มาดูในโหมดต่อไปนะครับ Lap อันนี้ใช้ในสนามนะครับส่วน PIN code นี่เหมือนกันนะตอนนี้ยังไม่ได้ป้อน PIN code นะครับในกรณีเราขี้เกียจพกกุญแจนะครับเราตั้งรหัสไว้4ตัวแล้วเราก็มากดไม่ต้องใช้กุญแจกุญแจเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็มาถึงแล้วป้อนรหัสแล้วก็สตาร์ทไปได้เลย แล้วก็ในโหมดต่อไปนะครับ DRL Control นี่คือเป็นเรื่องของไฟ Daylight ข้างหน้านะครับตอนนี้ตั้งเป็น auto นะมันจะเปิดปิดเวลาถ้าเกิดสว่างนะมันจะเปิดปิดเอง แล้วก็ Backlight นี่คือเป็นเรื่องของสีนะครับสีหน้าจอนะตอนนี้เราอยู่ในที่ร่มมันเลยแสดงเป็นสีดำนะครับแต่ถ้าเราวิ่งแต่ถ้าเกิดเราออกแดดจ้าๆมันจะปรับเป็นสีขาวเพื่อความชัดเจนแต่มันตั้งเป็น auto ได้นะอันนี้ set date ก็คือเซตวันที่นะครับเซตนาฬิกาปกติ Service Info เนี่ยอีกจุดหนึ่งนะที่เครื่องยนต์มาได้พัฒนามานะครับโดยปกติเนี่ยคนถ้าเกิดท่านใดเคยใช้ดูคาตินะอย่างพวก Monster 795 796 จะรู้ดีว่าเราต้องคอย Desmo Service ทุก 12,000 โลนะแต่เจ้าตัวเนี้ย Desmo Service ทุก 30,000 โลนะครับคือเปลี่ยนสายพานกับตั้งวาล์วทุก 30,000 โลซึ่งมันขยับการ service ออกไปได้เยอะเลยครับบางเราไม่ต้องเข้าศูนย์บ่อยนะครับแต่ทางนี้นั้นยังไงเราก็ต้องไป oil service อยู่ดีนะครับคือการเปลี่ยนน้ำเครื่องหรือเปลี่ยนของเหลวนะครับ Unit Setting ตัวนี้ก็พวกทั่วไปนะครับ ตั้งเป็นกิโลหรือไมล์ Temperature นะครับ เป็นเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์แล้ว Consumption เป็นการโชว์แสดงผลการอัตราการกินน้ำมันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ในรถรุ่นใหม่นะครับ คือเรื่องบลูทูธ บลูทูธเนี่ยเอาว่าสมมุติถ้าเกิดเรา pair คู่กับมือถือแล้วนะครับ สมมุติในกรณีมีคนโทรเข้ามา มันจะโชว์เลยนะครับว่าไอ้ที่เราเมมไว้อะชื่ออะไรนะครับ ก็คือเอาว่ามันจะโชว์ว่าใครโทรเข้ามาครับที่หน้าจอระหว่างที่เราขับขี่เลย อันนี้พูดถึงหน้าปัดโดยรวมประมาณนี้นะครับ ตัวนี้คือ Cruise Control อย่างที่ได้แจ้งไปมันจะมีตัวนี้เปิดปิด Daylight ด้านหน้านะครับ แล้วก็ในฝั่งนี้ ก็เป็นการเปิดปิด Off Run นะครับ แต่เจ้าตัว Ducati Power Launch น่ะมันจะอยู่ปุ่มนี้ พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เลือกมีอยู่ 3 ระดับ เนี่ยมันจะบอกเลยว่า ขั้นตอนการทำไงกำคลัตช์นะครับ เข้าเกียร์หนึ่งแล้วก็เปิดให้สุดแล้วก็โดดออกไปเลย ซึ่งตัวนอกนั้นเดี๋ยวตัวระบบมันจะทำจัดการของมันเองนะครับ โอเค มาพูดถึงเรื่องราคานะครับ เราดีเจริญยนต์เราขายรถมือสองนะครับ ท่านใดหาอยู่ลองมาดูได้ เปยๆว่าประหยัดไปหลายแสนนะครับ อยากทราบว่าเท่าไหร่เข้าไปดูหน้าเว็บครับ www.dbigbike.com ก็ยังไงเบื้องต้นคร่าวๆวันนี้ประมาณนี้แล้วกันลากมายาวเลย ก็โอเคยังไงฝากติดตามนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe YouTube Channel DBigbike ด้วยนะครับ ไว้วันหน้าผมมีเรื่องราวอะไรดีๆ ผมมาอัปเดตให้ใหม่ กดติดตามง่ายๆนะครับ กดที่โลโก้ได้เลย แล้วเดี๋ยวก็กดติดตามต่อ โอเคยังไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ